สวัสดีครับ Srirachacamp นะครับวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาประกอบชุด เสาเต็นท์นะครับพอดีลูกค้านะครับมาจากระยองนะครับเอาชุดเสาเต็นท์นะครับ เป็นชุดเสาเต็นท์ของเต็นท์โดมนะครับตัวนี้เป็นชุดเสาหลักเลยนะครับที่ลูกค้าเอามาเปลี่ยนนะลูกค้าแตกแล้วก็ทำหายทั้งชุดเลยนะครับหนึ่งชุดเพราะ เขาเต็นท์หลังหนึ่งจะมีสองชุดไหมครับผมชุดหนึ่งเขาหายนะพอดีลูกค้านะครับมีขนาด ที่ที่ร้านเรามีเลยนะครับขนาด เก้าจุดห้า นะครับเราก็จะเป็นเสาแบบนี้นะครับเราขายเป็นชุดแบบนี้เลยนะนะครับเป็นชุดแบบนี้เลยขนาด เก้าจุดห้า มีขนาด เก้าจุดห้า กับ แปดจุดห้า พอดีของลูกค้านะครับมีขนาด เก้าจุดห้า ตรงกับของร้านเราพอดีเลยนะครับที่จะเตรียมนะครับที่จะเตรียมทำให้ลูกค้านะก็จะมีนะครับผม ก็จะเป็นชุดเสานะครับเนาะชุดเสานะครับเขาจะมีปลอกให้มาด้วยแล้วก็ยางยืดด้านในนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมกลัวว่าความยาวของเขาจะยาวยาวกว่า ยาวเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองมาวัดอีกทีหนึ่งนะครับวัดอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็จะประกอบนะครับก็จะมีนะครับ ชุดเสาแล้วก็ยางยืดในเต็นท์นะครับยางยืดเสานะครับยางยืดที่เรา เห็นเห็นกันเนาะแล้วก็จะมี ตลับเมตรนะครับมาวัดความยาวรวมนะครับผมแล้วก็จะมีใบเลื่อยนะครับเอาไว้ตัดนะครับผมไว้ตัดตรงนี้เพื่อ เสาเต็นท์ของเรานะครับยาวยาวกว่าของลูกค้าแต่ตรงเนี้ยของลูกค้าสั้นกว่านะครับสั้นกว่าของของที่เรามีนะครับตัวนี้เราตัดตัดได้นะครับตัดต่อได้นะครับตัวนี้ของเราจะยาวกว่านะครับผมเนาะก็จะวัดจากตรงนี้เอานะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวมาประกอบกันนะครับว่า ประกอบนะครับการประกอบนะครับลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเรื่องความยาวของเสาเสาเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเส้นเนี่ยนะครับไม่ต้องมาซีเรียสตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราประกอบนะครับเราตัดต่อได้นะครับตรงนี้เรามาเน้นเรื่องความยาวรวมนะครับความยาวรวมที่เรากางไปเงี้ยรวมว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับก็ประกอบให้ลูกค้ายาวตามที่ได้ตรงนี้เลยนะครับของตัวหลักของนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูการประกอบนะครับผมเนาะการประกอบก็ไม่ยากนะครับเราก็มาวัดตรงนี้ก่อนนะครับวัดตรงนี้ก่อนว่าความยาวของเขานะครับความยาวรวมเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมประกอบยังไงนะครับ โอเคนะครับเรากางชุดเสาของลูกค้าแล้วนะครับความยาวอยู่นี่อยู่ประมาณ สี่สิบหกจุดสาม นะครับเราก็จะประกอบชุดเสาให้ได้ สี่สิบหกจุดสาม เท่ากับตัวเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการประกอบเป็นแบบไหน โอเคนะครับเราก็มาเตรียมชุดเสานะครับว่าจะใช้กี่ เส้นกันนะครับตรงนี้เราก็สอดนะครับยางยืดนะครับยางยืดของ ของเสาเต็นท์นะ แล้วก็สอดไปเรื่อยๆนะครับให้มันความยาวได้รวมนะครับรวมเท่ากับ ความยาวรวมเท่ากับของที่ของเก่าของเขาเลยนะครับของที่เขาทิ้งไว้ให้นะครับตัวนี้แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับตัวนี้ พยายามนะครับพยายามสอดนะครับสอดจากด้านนี้มาก่อนนะถ้าสอดด้านนี้ลูกค้าจะสอดยากนะครับเพราะไม่เห็นตัวรูนะครับเนาะ พยายามจะสอดด้านนี้ให้เข้ามานะครับให้เข้ามาแบบนี้เลยนะครับพยายามสอดมานี้แบบนี้เลยเลยนะครับถ้าเราสอดด้านนี้มันจะใส่ยากนะครับมาสอดเข้าด้านตรงนี้นะครับก็ให้ดูนะครับให้ดูตรงนี้นะครับให้เข้ากับตรงนี้นะบางทีสอดผิดจะสลับกันอย่างนี้นะครับเสียเวลาเนาะอ่าแล้วก็สอดไปนะครับตัวเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เราค่อยค่อนข้างจะใช้เวลา การสอดนิดนึงนะครับส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เรามัดปมไว้ก่อนนะเดี๋ยวกลัวจะแบบจะหลุดนะครับมัดปมไว้ก่อนครับ โอเคครับผมได้ประกอบนะครับประกอบชุดเสาเต็นท์ให้ลูกค้าแล้วนะครับของลูกค้ากับชุดเสาของเรานะครับใช้ไปนะครับ นะครับใช้ไปสองชุดนะครับชุดหนึ่งจะมีสี่เส้นทั้งหมดนะครับรวมความยาวรวมนะครับจะเป็นแปด แปดท่อนพอดีเลยแปดท่อนพอดีนะครับแปดท่อนพอดีนะครับผมเนาะนี่คือความยาวเป๊ะเลยแทบไม่ได้ตัดเลยนะครับไม่ได้ตัดเลยคือความยาวพอดีนะครับรวมตัวปลอกตัวสุดท้ายนะครับความยาวจะได้เท่ากับของลูกค้าได้พอดีนะครับประมาณเอ่อ สี่สิบหกจุดสาม พอดีนะครับที่ของลูกค้ามีนะครับขนาดเต็นท์ตัวนี้นะครับของลูกค้านะครับอันดับต่อไปนะครับเราก็มาดูนะครับแล้วก็ดึงนะครับชุดเชือกนะครับให้ตึงให้พอตึงตึงมือนะอย่าตึงมากเกินไปนะครับถ้าตึงมากเกินไปนะครับเอ่อชุดเสาตอนที่เราพับนะครับชุดเสานะครับตัวสุดท้ายมันจะเอ่อมันจะแบบตึงๆนะครับทำให้ เอ่อเชือกนะครับยางยืดอ่ะมันมันมันจะมันจะชำรุดง่ายนะครับแล้วก็ พอตึงๆมือนะครับแล้วก็ มัดปมนะครับมัดปมแบบนี้นะครับ มัดปมลงไปแบบนี้ สักสองสามปมก็ได้ครับ มัดแบบนี้นะครับ ไม่ให้มันหลุดเนาะ เสร็จแล้วลูกค้าก็เหลือนะครับเหลือ เหลือตรงปลายนะครับเหลือตรงปลายตรงนี้นะครับเพื่อพยายามตอนที่ว่าเราเปลี่ยนเสาเต็นท์ใหม่นะครับเปลี่ยนตอนต่อไปที่มันแตกนะครับเราจะได้ดึงตัวนี้นะครับดึงตัวนี้ออกได้นะครับหรือว่าหาตัวหนีบดึงตัวนี้ออกมาได้ง่ายเนาะถ้ามันสุดปมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะดึงยากนะครับมันเลยแต่ปมนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับคือนะครับความยาวนะครับของที่ร้านประกอบให้กับลูกค้ากับของลูกค้าความยาวได้เท่ากันแล้วนะครับนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะจัดส่งนะครับและลูกค้าอยู่ระยองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดส่งไปให้นะครับผมน่าจะถึงพรุ่งนี้นะครับเนาะโอเคนะครับก็จะพับได้ง่ายนะครับถ้าเราตึงไปมันจะพับยากนะครับ พับได้ง่ายนะครับจะไม่ตึงเกินไปเนาะ อันนี้ชุดที่เราประกอบให้ลูกค้านะครับผมเนาะ ใช้สองใช้สองชุดนะครับพอดีเลยนะครับตัวนี้ถ้ามันโผล่อย่างนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าความยาวของชุดเสาที่เราประกอบให้กับความยาวของลูกค้านะครับมันเท่ากันแล้วนะครับก็จะทำให้กางเต็นท์เหมือนเดิมเลยนะครับเนาะโอเคนะครับก็จะเป็นแบบนี้ เลยนะครับลูกค้าก็จะได้ชุดเสาเต็นท์ไปหนึ่งชุดนะครับกับของลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวเราจะจัดส่งให้นะครับผมเนาะลูกค้าอยู่ที่ระยองนะครับผมเนาะส่งที่อยู่มาให้แล้วนะครับผมโอเคครับวันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับการประกอบชุดเสาเต็นท์นะครับการเปลี่ยน ยางยืดนะครับก็ ลักษณะเหมือนกันนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับ Srirachacamp นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ